สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักดอกซากุระกันนะคะ ดอกก็จะเป็นโทนสีชมพู ได้หมดเลยนะคะ ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน ส่วนอุปกรณ์นะคะ วันนี้ใช้ NR2 20 ไม่อ้วนค่ะ สีชมพูเบอร์ 5228 ค่ะ สีน้ำตาลทำเกสรเบอร์ 5267 ค่ะ เข็ม 1.5 กรรไกร เข็มสอยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วยนำไหมมาพันไว้ที่นิ้วนะคะ ลักษณะนี้ วนมาข้างหน้า วกไปข้างหลังค่ะ แล้ววนมาข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ใช้หัวแม่มือข้างซ้ายกดไว้ เราต้องการเมจิกริงวงใหญ่นิดนึงนะคะ ใช้เข็ม สอดเข้าไปด้านใต้ของไหมแบบนี้ เกี่ยวไหมออกมา โซ่1ครั้ง ล็อกไว้นะคะ ปลดมือออกมาแบบนี้ ไหมข้างซ้ายจะเป็น2เส้นค่ะ ข้างขวา1เส้นนะคะ ตรงเมจิกริง ใช้หัวแม่มือ กดไว้นะคะ เสร็จแล้วถักโซ่ 5 ครั้งค่ะ 3 4 5 แล้วเราตะแคง ดูด้านข้างนะคะ เราจะเกี่ยวเฉพาะ เส้นหลังนะคะของโซ่ เส้นเดียว 2 3 4 5 ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ จิ้มไปตั้งแต่โซ่แรกเลยค่ะ จิ้มครั้งที่1 เกี่ยวไหมออกมา ค้างไว้บนเข็มค่ะ ยังไม่ปลดนะคะ เกี่ยวครั้งที่2 เกี่ยวครั้งที่3เกี่ยวครั้งที่4เกี่ยวครั้งที่5และเกี่ยวครั้งที่6ลงไปในเมจิกริงนะคะ ลงไปให้ติด2เส้นฝั่งซ้ายนะคะ ตอนนี้เรามี7ห่วงบนเข็มนะคะ เราปลดทีละ2ค่ะ ปลด1ปลด2ปลด3ปลด4ปลด5ปลด6ค่ะ ได้แล้วนะคะ1แถว เริ่มต้นลองถัก อย่าถักให้ตึงมากนะคะ ถักแน่นแล้วจะเกี่ยวยากค่ะ แต่ว่านี้จะถักแน่นหน่อย เพราะว่าดอกจะออกมาสวยกว่านะคะ แถวที่2ค่ะ เราถักโซ่1แล้วเราก็จิ้มไปข้างหลังโซ่ เกี่ยวไหมออกมา นับ1ค่ะ จิ้ม โซ่ถัดไป นับ2จิ้ม นับ3เกี่ยวออกมา นับ4จิ้ม เกี่ยวออกมา นับ5นับ6แล้วจิ้มลงไปในเมจิกริงนะคะ ให้ติด2เส้น เกี่ยวออกมา นับ7ค่ะ ตอนนี้เรามี8ห่วงบนเข็มนะคะ เราปลดทีละ2ห่วงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่2ได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่3ค่ะ เราถักโซ่1จิ้มไปตรงข้างหลังนะคะ เกี่ยวเส้นเดียวด้านหลังโซ่ นับ1ค่ะ จิ้มช่องถัดไป นับ2 3 4 5 6 7 และครั้งสุดท้ายครั้งที่8 จิ้มลงไปในเมจิกริงนะคะ ตอนนี้เรามี9ห่วงบนเข็มค่ะ เกี่ยวไหม ปลดทีละ2ห่วงนะคะ ปลด2 ปลด3 ปลด4 ปลด5 ปลด6 ปลด7 และปลด8ค่ะ ตอนนี้เราได้กลีบแรกมาครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถัก ด้านซ้ายของกลีบ โดยการ ลดห่วงนะคะ แถวที่4 เราจิ้มไปที่หลังของโซ่แรก ลอดห่วงออกมาเลยค่ะ หรือว่าถักซีนะคะ ต่อไป เราจิ้มไปที่หลังโซ่ เกี่ยวออกมา ค้างไว้บนเข็ม ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ตอนนี้เราจิ้มไป6ครั้งแล้วค่ะ เกี่ยวมานะคะ ครั้งที่7 จิ้มลงไป ในเมจิกริง เกี่ยวออกมา มี8ห่วงบนเข็มค่ะ เกี่ยวไหม ปลด1 ปลด2 ปลด3 ปลด4 ปลด5 ปลด6 ปลด7ค่ะ ต่อไปแถวที่5ค่ะ จริงๆเรามีวิธีนะคะ หลังโซ่แรกที่เราจะเกี่ยวเนี่ยค่อนข้างหายากนิดนึง ก่อนที่เราจะจบ 2ห่วงสุดท้าย เราใช้หัวแม่มือข้างซ้าย กดไหมไว้ค่ะ แล้วพอเราปล่อยมือนะคะ เราก็จะเห็นจุดที่เราจะเกี่ยว จิ้มเข็มลงไปเลยค่ะ เกี่ยวไหมออกมา ลอดผ่านหมด ต่อไป จิ้มเกี่ยวครั้งที่1เกี่ยวครั้งที่2เกี่ยวครั้งที่3เกี่ยวครั้งที่4เกี่ยวครั้งที่5ครั้งที่6เราเกี่ยวลงไปในเมจิกริงนะคะ ตอนนี้เรามี7ห่วงบนเข็มนะคะ ปลดครั้งละ2ห่วงค่ะ ปลดไปทั้งหมด6ครั้งนะคะ สุดท้ายค่ะ เราซีหรือว่าลอดห่วง เพื่อทำกลีบดอกให้สมบูรณ์ ตั้งแต่หลังโซ่แรกเลยนะคะ ซี 1 2 3 4 5 และครั้งที่ 6 เราซีหรือว่าลอดห่วงลงไปในเมจิกริงนะคะ ใช้นิ้วด้านซ้ายช่วยกดไว้นะคะ แล้วโซ่1ล็อกไว้แต่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ลองลูดไหมดู ด้านปลายข้างซ้าย ว่าเราลูดได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราลูดได้ ก็ สำเร็จค่ะ แต่อย่าลูดเยอะนะคะ เพราะเราต้องเหลือเมจิกริงไว้ ถักกลีบดอก ให้ได้ทั้งหมด 5 กลีบค่ะ ถักกลีบที่2กันต่อเลยนะคะ โซ่5 ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับกลีบแรกค่ะ เกี่ยวไปด้านหลัง จิ้มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมออกมา เราจิ้มไป5ครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่6 จิ้มลงไปในเมจิกริงค่ะ ตอนนี้เรามี7ห่วงบนเข็ม ปลด ทีละ2 ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่3 4 5 6 ค่ะ โซ่1 จิ้มไปด้านหลังของโซ่นะคะ เพื่อทำแถวที่2 เกี่ยวครั้งที่2 3 4 5 6 และครั้งที่ 7 ลงไปในเมจิกริงนะคะ ตอนนี้เรามี 8 ห่วงบนเข็มค่ะ ปลดทีละ2นะคะ ปลด 1 2 3 4 5 6 7 แถวที่ 3 ค่ะ โซ่ 1 จิ้มไปที่ด้านหลังของโซ่ เกี่ยวไหมออกมา นับ 1 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 และครั้งที่ 8 ลงไปในเมจิกริงนะคะ ตอนนี้เรามี 9 ห่วงบนเข็ม ปลด ทีละ 2 ห่วงนะคะ 7 8 ต่อไปเราจะเริ่มลดห่วงค่ะ เกี่ยวไปด้านหลังของโซ่แรกเลยนะคะ ลอดห่วงออกมา ต่อไปจิ้ม เกี่ยวไหมออกมา นับ 1 2 3 4 5 6 7 ในเมจิกริงค่ะ มี 8 ห่วงบนเข็ม ปลดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ ลดห่วงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วจิ้มไล่ไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 6 ในเมจิกริงค่ะ มี 7 ห่วงบนเข็ม ปลดไปเลยนะคะ 4 5 6 แล้ว C หรือลอดห่วง เพื่อปิดกลีบดอกให้สวยงามค่ะ C ตั้งแต่โซ่แรกเลยนะคะ 1 2 3 4 5 ครั้งที่ 6 ลงไปในเมจิกริงค่ะ โซ่ 1 ล็อกไว้นะคะ ถักเหมือนเดิมจนได้ครบ 5 กลีบแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ถักโซ่ 1 ตัดไหมได้เลยค่ะ เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะ จากนั้น เราก็รูด ปลายไหมอีกข้างหนึ่ง ให้กลีบดอก เข้ามาชิดกัน รูดให้ชิดกันสุดๆเลยนะคะ ให้เหลือช่องตรงกลาง ไว้นิดนึง เสร็จแล้ว มัดปลายไหม แล้วก็เก็บ ด้วยเข็มสอย ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไป เรามาเย็บเกสรกันค่ะ ใช้เข็มสอย ร้อยไหม ใช้เส้นคู่นะคะ แทงเข็มจากด้านล่างขึ้นมาค่ะ เหลือปลายไหม ไว้พอประมาณนะคะ ใช้มือซ้าย กดไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะจิ้ม ไปที่ ข้างขวาประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างซ้าย ตรงนี้ค่ะ 1 กลีบดอก ก็มีเกสรสองครั้ง 2 เส้นนะคะ แล้วก็ เย็บ ทับปลายไหมไปด้วย เป็นการเก็บปลายไหม ไปด้วยนะคะ แล้วก็เย็บไปเลยค่ะ กลีบละ 2 ครั้ง ครบแล้วนะคะ ก็จะดูว่า รูตรงกลางเนี่ย จะชิดกันหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าของใครยังไม่ชิด ก็ ให้เย็บ ย้อนกลับมานะคะ โดยการ สอด ด้านหลัง ของเกสรค่ะ สอดให้ครบทุกเส้นนะคะ เพื่อทำการรวบค่ะ ดึงไหมนิดนึง เขาก็จะกลับมาชิดกันจนหมดไม่มีรูนะคะ เสร็จแล้วมัดเลยค่ะ แล้วก็เก็บซ่อน ปลายไหม ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกซากุระ จัดกลีบดอก ให้สวยงามนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ